สวัสดียินดียิ่งนักเจอหน้าก็ทักคำว่าสวัสดี เราเจอกันช่างน่ายินดี เราเจอกันช่างน่ายินดี เจอกันวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกๆท่าน ตามวัฒนธรรมของคนไทยนะคะ เมื่อเจอกันเราก็ต้องสวัสดีกันใช่ไหมคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเดือนในหน่วยการเรียนวันสำคัญของชาติ วันสำคัญของชาติไทยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะเด็กๆ อย่างเช่น วันแม่ วันพ่อ วันครู วันลอยกระทง และวันอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้คุณครูเดือนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวันสำคัญอีกหนึ่งวัน นั่นก็คือวันสุนทรภู่นั่นเองนะคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะว่าวันสุนทรภู่คือวันอะไร ไม่ทราบใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูเดือนมีเรื่องจะมาเล่าให้เด็กๆฟังเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นั้น คุณครูเดือนมีบทกลอนเพราะๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ กวีเอกเสกสรรบันดาลศิลป์ สุนทรภู่ผู้แผ่นดินถิ่นสยาม ร้อยอักษรกลอนกวีสง่างาม คล้องจองตามอักขระอักษรา บทละครกลอนนิราศแสงฟูเฟื่อง วรรณกรรมรุ่งเรืองเลื่องลือค่า เพชรกวีศรีชาติปราชญ์วิชา คารวะศรัทธาจารึกคุณ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เมื่อได้ฟังบทกลอนไปแล้ว เพราะไหมคะ เพราะมากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆจ๋า สุนทรภู่มีความสำคัญต่อไทยมากเลยนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าสุนทรภู่มีความสำคัญยังไง ถ้าเด็กๆอยากรู้ เด็กๆไปเรียนรู้กับคุณครูเดือนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
พระสุนทรโวหาร มีชื่อเดิมว่าภู่ หรือเป็นที่รู้จักกันในนามที่มีชื่อว่า สุนทรภู่นั่นเองนะคะเด็กๆ ซึ่งเป็นบุคคลที่มีความสามารถด้านการแต่งกลอน แต่งบทกวี และวรรณคดีจำนวนมาก จนได้รับประกาศยกย่องจากองค์กรยูเนสโกว่า เป็นบุคคลที่มีผลงานดีเด่นระดับโลกเลยนะคะเด็กๆ คุณครูขอยกตัวอย่างผลงานของสุนทรภู่ที่เด็กๆเคยได้ยินและได้ชมในทีวี เช่น นิทานโคบุตร พระอภัยมณี สิงหไกรภพ หรือบทเสภาในเรื่องขุนช้างขุนแผนเป็นต้น ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างของผลงานของสุนทรภู่ ซึ่งยังมีอีกเยอะแยะมากมาย เด็กๆจะได้เรียนรู้ในระดับชั้นต่อไปนะคะ ด้วยเหตุนี้เอง จึงยกย่องให้สุนทรภู่เป็นกวีเอกของชาวไทย และได้ถือเอาวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี ซึ่งเป็นวันเกิดของสุนทรภู่มาเป็นวันสุนทรภู่ด้วยนะคะเด็กๆ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติและความสำคัญของสุนทรภู่ไปแล้วใช่ไหมคะ สนุกไหมคะเด็กๆ เห็นไหมคะว่าสุนทรภู่มีความรู้ความสามารถเยอะแยะมากมายเลย บทละครหลายๆเรื่องที่เด็กๆได้ดูกัน ก็มาจากสุนทรภู่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในสัปดาห์หน้าในหน่วยการเรียนต่อไปนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูเดือนก็ขอลาไปก่อน เจอกันสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ